สวัสดีครับ เรื่องราวของไข้ในเด็กเนี่ยก็กลับมาเป็นประเด็นอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไข้เนี่ยมันแค่ไหนถึงจะเรียกว่าไข้นะครับ แล้วมันต้องให้ยาลดไข้ไหมจำเป็นจะต้องเช็ดตัวหรือเปล่า เช็ดตัวเนี่ยมันเช็ดยังไง มันมีประโยชน์ไหมนะครับ เพราะมีบางคนไปเคยได้ยินมาว่า ฝรั่งเนี่ยเวลาที่เขามีไข้เขาก็บอกว่าไม่ต้องรักษาปล่อยไข้ไว้อย่างนั้นแหละ เดี๋ยวโรคมันจะหายเร็วขึ้น ถ้ายิ่งไปลดไข้สิมันถึงจะแย่ลง เรื่องราวมันเป็นอย่างไรกันแน่ เดี๋ยววันนี้ผมจะเล่าให้ฟังในรายละเอียดนะครับ พบกับผมนะครับ นายแพทย์ธนีธนียวัน เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ ก่อนอื่นผมเริ่มต้นด้วยการสรุปง่ายๆอย่างนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวจะเข้าถึงเหตุผลต่อมาว่าทำไมจึงทำเช่นนั้นนะครับ ในเด็กเนี่ยไข้หมายถึงอุณหภูมิที่สูงกว่าปกติ ไม่ได้มีตัวเลขชัดเจนนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าคุณพ่อคุณแม่ไปจับตัวน้องเขารู้สึกเอ๊ะตัวร้อนนะ นั่นแหละครับอุณหภูมิมันสูงกว่าปกติ ถือว่าน้องเขาเป็นไข้ได้แล้วนะครับ แต่ในทางปฏิบัติเราจะเอาอุณหภูมิที่ สามสิบแปด องศาเซลเซียสขึ้นไปถือว่าเป็นไข้ โดยการวัดอุณหภูมินั้นในเด็กจะวัดทางทวารหนัก ถือว่าเกิน สามสิบแปด เนี่ยเป็นไข้นะครับ แต่เด็กถ้าวัดทางรักแร้หรือบริเวณหน้าผากเนี่ยเราจะเอา สามสิบเจ็ดจุดห้า นะครับ เพราะอุณหภูมิบริเวณนี้จะต่ำกว่าอุณหภูมิตรงทวารหนัก ศูนย์จุดห้า เซลเซียส นะครับ อ่า ส่วนว่าจะต้องลดไข้หรือไม่อยู่ที่อาการของน้องเขานะครับ ถ้ามีอาการทรมานนะครับ ทรมานจากไข้ เราจะลดไข้นะครับ หรืออีกกรณีหนึ่งที่จะต้องลดไข้ก็คือกรณีที่อาการหนักจนต้องเข้าโรงพยาบาลนะครับ ไม่ว่าจะมีโรคประจำตัวโรคหัวใจโรคปอดโรคสมองนะครับ หรือชักอยู่พวกนี้จะต้องลดไข้เสมอ นะครับ การลดไข้นั้นสามารถทำได้สองวิธีที่จะพูดในวันนี้ก็คือยาและการเช็ดตัว ยาแนะนำให้ใช้พาราเซตามอลก่อนนะครับ เสมอเลยในเด็ก ไอบูโปรเฟนเนี่ยเป็นอีกตัวหนึ่งซึ่งสามารถใช้ลดไข้ได้ แต่จะไม่ค่อยแนะนำ เพราะไอบูโปรเฟนเนี่ยนะครับ ข้อแรกมันกัดกระเพาะ บางคนอาจจะคลื่นไส้อาเจียน โดยเฉพาะถ้าเกิดในช่วงที่ มันป่วยอยู่ ก็จะกินอาหารไม่ได้ ดื่มน้ำไม่ค่อยได้ด้วยนะครับ ยิ่งกัดกระเพาะยิ่งคลื่นไส้อาเจียนใหญ่เลยนะครับ ข้อที่สองคือถ้ามีการขาดน้ำในร่างกายเยอะแล้วได้ไอบูโปรเฟนอาจจะทำให้มีปัญหากับไตได้ ไตมันจะวายได้ ข้อที่สามเราไม่รู้นะครับว่าเด็กที่เขามีไข้เนี่ยมันเป็นไข้เลือดออกหรือเปล่า ถ้าบังเอิญเป็นไข้เลือดออกแล้วไปได้ไอบูโปรเฟนเนี่ยมันอาจจะทำให้เกล็ดเลือดของน้องเขามีปัญหาแล้วก็เลือดออกได้ง่ายขึ้น ดังนั้นแล้วถ้าเราไม่มั่นใจว่า นี่ไม่ใช่ไข้เลือดออก น้องเขาไม่แน่ใจว่ากินน้ำได้ไม่ได้ กินดีไม่ดี เราจะไม่ให้ไอบูโปรเฟน เราจะให้พาราเซตามอลแทนนะครับ คำถามที่เจออย่างหนึ่งก็คือสองตัวนี้ให้พร้อมกันได้ไหม โดยทั่วไปไม่แนะนำให้ให้พร้อมกันครับ ถึงแม้ว่าเราจะเข้าใจชัดชัดว่าน้องเขาไม่ได้เป็นไข้เลือดออกชัวร์กินอาหารได้ดีดื่มน้ำได้ เราจะให้ทั้งสองตัวคู่กันไหม คือสองตัวเนี้ยมันมีปัญหาต่อตับถ้าเกิดคุณกินเยอะเกินไป เราก็ไม่ค่อยให้คู่กัน แต่เราจะให้สลับกันได้ โดยเฉพาะกรณีที่สมมุติเราเริ่มจากพาราเซตามอลก่อน แล้วผ่านไปสี่ชั่วโมงเนี่ยน้องเขายังไม่ดีขึ้นเลยนะครับ แต่อาจจะผ่านแค่สามชั่วโมงอะเราบอกว่าพาราเซตามอลกินได้ทุก สี่ถึงหก ชั่วโมง สมมุติว่าสามชั่วโมงน้องเขายังไม่ดีขึ้นนะครับ เราเหลือตั้งชั่วโมงนึงเนี่ยกว่าน้องเขาจะได้เวลากินพาราเซตามอล แต่ตอนนี้เขาทรมานอ่ะ เราให้กินไอบูโปรเฟนได้นะครับ อ่า อย่างนี้ได้นะครับ ต่อมาเช็ดตัว เช็ดตัวจะทำให้อุณหภูมิเนี่ยมันลดลงได้ แต่มันไม่ดีเท่ากับยาครับ แล้วเราก็จะเช็ดถ้าน้องเขามีความทรมานเท่านั้น แต่การเช็ดนั้นจะต้องไม่ทำให้น้องเขาทรมานเพิ่มมากขึ้นครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ ดังนั้นแปลว่าอะไร แปลว่าถ้าเกิดว่าเราไปเจอว่าเช็ด โอ้โห จนน้องเขาเนี่ยร้องไห้ใหญ่เลยนะครับ มีขนลุกนะครับ แล้วก็เจ็บแสบตัวแดงอย่างนี้ไม่ต้องทำครับนะ มันไม่ได้มีประโยชน์ แล้วการที่บอกว่าเช็ดจนตัวน้องเขาแดงถูๆๆๆจนผิวแดงเนี่ย มันจะทำให้ไข้ลงเร็วขึ้น อันนี้ก็ไม่จริงนะครับ เขามีความเชื่อว่าถ้าเช็ดจนกระทั่งหลอดเลือดเนี่ยมันขยายตัวผิวแดง หลอดเลือดที่มันขยายตัวเนี่ยจะนำอุณหภูมิออกไปข้างนอกได้เร็วขึ้น อันนี้ก็ไม่จริงนะครับ ดังนั้นไม่มีความจำเป็นจะต้องไปถูแรงขนาดนั้นนะครับ น้องเขาไม่ใช่ต้นไม้ที่คุณไปถูขอหวยขอเลขนะครับ น้องเขาเป็นคนนะครับ ดังนั้นเช็ดเบาๆก็เพียงพอแล้วนะครับ อีกอย่างหนึ่งถามว่าต้องเช็ดสวนทางเส้นขนไหม ไม่มีความจำเป็นครับ สมัยก่อนมีคนเชื่อว่าเช็ดสวนทางเส้นขนจะทำให้รูขุมขนมันเปิดแล้วก็ระบายความร้อนได้ดีขึ้น ซึ่งก็ไม่จำเป็นเหมือนกัน แต่มันไม่จริงนะครับ โดยสรุปแล้วถ้าจะเช็ดตัวนะครับ เช็ดได้ถ้าน้องเขามีความทรมาน แต่การเช็ดตัวนั้นจะต้องไม่ทำให้น้องเขาทรมานเพิ่มมากขึ้น ไม่ใช่แบบเช็ดไปก็ร้องไห้ไป ขนลุกขนชันไป หรือปลุกน้องเขาจากการนอนหลับมาเพื่อเช็ดตัวอย่างเดียวเพราะตัวร้อน อันนั้นไม่จำเป็นต้องทำนะครับ มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเหนือไปกว่าการให้ยาลดไข้เลย ถ้าเกิดว่าเราจะลดไข้จริงๆนะครับ อันนี้เคลียร์แล้วนะ ต่อไปจะขอเข้าสู่เหตุผลต่างๆนะครับ ว่าทำไมเรื่องนี้เราต้องทำแล้วไข้มันคืออะไรกันแน่นะครับ ไข้เกิดจากการที่มีสารอักเสบในร่างกาย สารอักเสบมันก็ต้องมาจากต้นตออะไรสักอย่าง เช่น มีโรคติดเชื้อซึ่งเจอบ่อยในเด็กนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไข้หวัดนะครับ ไข้หวัดใหญ่ ไวรัส อาร์ เอส วี ไข้เลือดออก หรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ หรืออาจจะเป็นภูมิต่อต้านตัวเองนะ หรือเกิดจากการบาดเจ็บอะไรสักอย่างแล้วมันมีการอักเสบเยอะๆ เนี่ย มันจะสั่งให้มีสารอักเสบเพิ่มมากขึ้น สารอักเสบตัวนี้จะสามารถไปทำให้ตัวเทอร์โมสแตทในสมองของเราเนี่ยเปลี่ยน แล้วบอกว่าเฮ้ยทำให้อุณหภูมิร่างกายมันสูงขึ้นมาหน่อยอ่านั่นก็คือกลไกการเกิดไข้นะครับ ดังนั้นต้องมีสารอักเสบแล้วถึงมีไข้ นะครับตรงนี้มันจะสัมพันธ์กันแบบนี้นะ ทีนี้แล้วเนี่ยถ้ามีไข้ในกรณีมีการอักเสบมันดียังไง เวลาที่ร่างกายเราอุณหภูมิสูงขึ้นเนี่ยนะครับมันจะทำให้ภูมิต้านทานของเราทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น นะครับมันก็เลยทำให้กำจัดเชื้อได้ดีขึ้นและนี่ก็คือเหตุผลหนึ่งที่ทำไมบางคนบอกว่ามีไข้อย่าไปลดไข้ ปล่อยให้มันทำงานแบบนั้นนะปล่อยให้มันมีไข้นี่แหละมันจะได้จัดการกับสิ่งแปลกปลอมในร่างกายได้เร็วขึ้น ซึ่ง ถูกส่วนหนึ่งแต่ มันไม่ได้ถูกในกรณีที่คนเขาทรมานสมมุติคนทรมานจากการมีไข้การไปลดไข้ไม่ได้ทำให้เขาหายช้าลงนะครับ มันไม่ได้ทำให้โรคที่เขาเป็นอยู่เป็นหนักขึ้นนะ ดังนั้นถ้าทรมานใช้ไปเถอะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ก็ใช้ได้ทั้งนั้น นะครับอีกกรณีหนึ่งก็คือไข้เนี่ยมันมีปัญหาอะไรไหม ถ้าเราปล่อยมันไว้มันเกิดอะไรขึ้น อ่ามีสองประเด็นที่ต้องพูดประเด็นแรก ไข้มันมีปัญหาไหมประเด็นที่สองคือ ปล่อยให้มีไข้เนี่ยมันจะชักหรือเปล่าโดยเฉพาะในเด็ก นะครับขอเริ่มจากประเด็นการชักก่อน การมีไข้ในเด็กเนี่ยไม่ได้ทำให้ชักนะ ตรงนี้อาจจะสับสนละทำไม การที่มีไข้ในเด็กแล้วชักเนี่ยนะครับไม่ใช่เพราะตัวไข้แต่มันเพราะสารอักเสบ มันจะมีกรณีที่เด็กเนี่ยมีสารการอักเสบขึ้นมาแล้ว ไม่มีไข้เด็กก็ชักได้อยู่ดี นะครับเพราะอย่างนี้ครับ สารการอักเสบทำให้มีไข้ และสารการอักเสบทำให้เกิดการชัก นะครับต้นตออยู่ที่สารอักเสบ ถ้าเกิดว่าเราไปลดไข้ สารอักเสบอยู่ที่เดิม น้องก็ยังชักได้เหมือนเดิมครับ นะต้องต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะ คำถามที่ตามมาก็คืออ้าวแล้วทำไมเด็กที่เขามีไข้แล้วชักเนี่ยโรงพยาบาลถึงรีบเช็ดตัวรีบให้ยาจังเลย ก็ในเมื่อบอกว่า มันไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับสารอักเสบแล้วเราทำไปทำไมนะครับ อันนี้ก็เข้าสู่คำถามที่สองว่าไข้มันไม่ดียังไง ไข้เนี่ยนะครับมันทำให้ร่างกายมีเมตาบอลิซึมสูงขึ้นในตอนนั้นมีการเผาผลาญพลังงานเยอะขึ้นในตอนนั้นนะครับ ทุกอวัยวะเลยรวมทั้งสมองด้วย ถ้าเด็กคนหนึ่งมีไข้และชักนะครับเวลาชักเนี่ยเซลล์ประสาทของสมองมันจะส่งกระแสไฟฟ้ามั่วซั่วไปหมดแล้วมันจะมีโอกาสที่จะตายได้นะครับเซลล์ประสาทสมองจะตายได้ถ้าอุณหภูมิมันสูงขึ้นมันจะยิ่งตายเร็วนะครับ ดังนั้นมันไม่ใช่แค่ชักอย่างเดียวที่ทำให้เซลล์สมองมันตายแต่การมีไข้เนี่ยยิ่งส่งเสริมให้เซลล์สมองตายมากขึ้น ดังนั้นกรณีแบบนี้เนี่ยแหละที่เราจะต้องลดไข้ลงมานะครับต้องรีบลดไข้ลงมาเพื่อ ให้มันไม่มีปัญหาเซลล์สมองนะครับถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ไปทำอะไรกับสารอักเสบก็ตามเราก็ต้องลดไข้ลงมาก่อนเพื่อการนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือการที่มีไข้เมื่อกี้บอกแล้วว่าทำให้ระบบเมตาบอลิซึมในร่างกายมันเพิ่มขึ้น ดังนั้นทุกๆเซลล์ของร่างกายจะใช้ออกซิเจนมากขึ้น แล้วก็ผลิตคาร์บอนไดออกไซด์มากขึ้น ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นเด็กปกติมันก็ไม่มีปัญหาหรอกครับ แต่ถ้าเด็กผิดปกติล่ะ เช่นมีโรคหัวใจแต่กำเนิดนะครับ มีโรคปอด มีโรคสมองเรื้อรังอยู่ แล้วเป็นไข้ พวกนี้แหละครับที่จะแย่ลงอย่างรวดเร็ว ดังนั้นแล้วเนี่ยคนพวกนี้เราจึงจำเป็นจะต้องลดไข้เพื่อไม่ให้หัวใจทำงานหนักเกินไปจนหัวใจวาย เพื่อไม่ให้ปอดทำงานหนักจนการหายใจมันล้มเหลว เพื่อไม่ให้สมองเนี่ยมีอุณหภูมิสูงเกินไปจนกระทั่งระบบประสาทที่มันมีปัญหาอยู่แล้วมันเป็นมากขึ้นนะครับ นี่คือเหตุผลเบื้องหลังว่าเราทำไมต้องลดไข้ในบางคนนะครับ ต่อมาสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือไข้เนี่ยมันเกิดได้ยังไง เออ เมื่อกี้เราบอกมันมันเป็นจากสารอักเสบแล้ว สารอักเสบเนี่ยมันไปทำอะไรในสมอง มันไป set thermostat อย่างเช่นปกติร่างกายเราควรจะอุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส มันก็ไปบอกว่าไม่ได้แล้วตอนนี้มีการอักเสบเราต้องเร่งอุณหภูมิให้เป็น สามสิบเก้า องศาเซลเซียส อย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะไปปรับสมองนะฮะ อันเนี้ยเรียกว่าไข้นะครับ fever คือไข้นะครับ แต่จะมีอีกกรณีหนึ่งก็คือตัวร้อนแต่มันไม่ใช่ไข้ แล้วเราเรียกตัวร้อนแบบนี้ว่า hyperthermia นะครับ มันต่างกันยังไง จริงๆเรื่องนี้ผมเคยเล่าไปแล้ว ถ้าใครจำไม่ได้ลองไปหาคลิปดูเคยเล่าไปหมดแล้วนะครับ hyperthermia เนี่ยไม่ได้เกิดจากการเปลี่ยนเทอร์โมสแตทของสมองครับ แต่มันเกิดจากการที่เราได้รับความร้อนมากจนเกินไป เช่นเอาเด็กไปทิ้งไว้ในรถอย่างเงี้ย หรือไปวางไว้กลางแจ้งนะครับ ก็จะเกิดความร้อนที่เด็กเขาไม่สามารถขับออกไปจากร่างกายเราได้นะครับ ก็เลยตัวร้อนขึ้น แต่มันไม่ใช่ไข้ เพราะมันไม่ได้ไป reset เทอร์โมสแตทในสมอง อีกกรณีหนึ่งก็คือมีอาการแข็งเกร็งของกล้ามเนื้อชักเกร็งอย่างเงี้ย เกร็งมากๆนะครับ อาจจะเกิดจากการได้ยาบางตัวก็ได้นะครับ หรือจากโรคบางโรค เวลาแข็งเกร็งของกล้ามเนื้อมันเกิดขึ้นมากๆเนี่ย มันจะสร้างความร้อนนะครับ สร้างความร้อนที่ร่างกายขับออกไปได้ไม่ทัน มันจึงมีอุณหภูมิร่างกายที่สูงขึ้น โดยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับสมอง ดังนั้นภาวะพวกนี้ไม่ใช่ไข้ ถามว่าเรารู้ไปแล้วมันได้อะไรขึ้นมา มันมีประโยชน์ตรงที่เราจะต้องรักษามันยังไงครับ เพราะอะไรรู้ไหมฮะ ถ้าเกิดคุณเป็น hyperthermia คุณกินยาลดไข้จะไม่มีประโยชน์อะไรเลยสักนิดเดียว เพราะยาลดไข้นั้นกลไกการทำงานของมันคือการลดเทอร์โมสแตทที่สมอง แล้วก็ลดการอักเสบบางอย่างนะครับ มันไม่สามารถแก้ไขอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลง เพราะว่ากล้ามเนื้อแข็งเกร็งหรือว่าได้ความร้อนจากภายนอกได้ครับ ในภาวะนี้การเช็ดตัวจะมีประโยชน์อย่างยิ่งนะครับ อย่างยิ่งด้วย คือเราจะเอาผ้าเช็ดตัวเนี่ยนะฮะชุบน้ำแล้วเช็ดทั้งตัวแล้วก็โดยเฉพาะซอกคอ รักแร้และขาหนีบเพราะบริเวณนี้มันมีเส้นเลือดใหญ่นะครับทำให้เราสามารถระบายความร้อนได้เร็วขึ้นและบางครั้งนะครับถ้ามันเป็นรุนแรงจริงมีความจำเป็นจะต้องให้น้ำเกลือทางหลอดเลือดที่เป็นน้ำเกลือเย็นด้วยนะครับเพื่อจะลดอุณหภูมิอย่างรวดเร็ว เนื่องจากว่าภาวะ hyperthermia นั้นไม่สามารถใช้ยาลดไข้แล้วมันได้ผลได้เลยนะครับนี่คือกรณีเดียวที่การเช็ดตัวจะดีกว่ายาลดไข้ นะครับกรณีเดียวเลยนะฮะแต่ไม่ว่าจะเป็นกรณีนี้หรือกรณีไหนการเช็ดตัวไม่ใช่ถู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 เพื่อขูดหาเลขจากเด็กนะครับไม่ต้องถูจนแดงไม่ต้องถูทวนเส้นขนคือถูธรรมดาก็พอแล้ว นะครับก็พอแล้วแค่นั้นเลยนะงั้นตอนนี้เราจะได้รู้ถึงความแตกต่างระหว่าง hyperthermia และไข้ นะครับ เราได้รู้มาแล้วว่าการให้ ยาลดไข้ตั้งแต่แรกไม่ได้ป้องกันการเกิดการชักเพราะการชักนั้นมันเกิดจาก การอักเสบในร่างกายนะครับตรงนี้เราเข้าใจแล้ว ขั้นต่อไปที่เราต้องรู้ก็คือ แล้วเ, เด็กเนี่ยนะครับมันมีไข้แบบไหนถึงจะต้องไปโรงพยาบาลเออตรงนี้สำคัญละนะครับ ถ้าเด็กต่ำกว่าสามเดือนนะ โดยเฉพาะเด็กเล็กแล้วเราไม่แน่ใจนะเอาไปโรงพยาบาลดีกว่าเพราะว่าเด็กในต่ำกว่าสามเดือนเนี่ยโอกาสที่จะมีโรคอันตรายเช่นมีการติดเชื้อแบคทีเรียในกระแสเลือดได้ มันสูง แล้วเราพลาดไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียวนะครับโดยเฉพาะยิ่งเด็กเล็กมีไข้ยิ่งควรจะต้องรีบพาไปหาหมอเพราะว่ามันไม่ปกตินะครับ แต่ถ้าเด็กเขาโตพอที่จะสื่อสารได้บ้างนะครับแล้วก็รับประทานอาหารหรือดื่มนมดื่มอะไรพวกนี้ได้บ้างเนี่ยให้เราดูอย่างนี้ อย่างแรกนะถ้าเด็กเขายังเล่นได้ดีอยู่ไม่ต้องไปหาหมอเท่าไหร่หรอกครับแต่ถ้าเด็กเขาซึมลงนอนทั้งวันเลย เนี่ยต้องไปละนะครับมีไข้ที่มันไม่ยอมลงอ่ะผ่านไปวันสองวันแล้วก็ยังไม่รู้เลยว่ามันเป็นอะไรแล้วไข้ยังเป็นอย่างนั้นอยู่อันนี้ต้องไปหาหมอต้องไปโรงพยาบาลนะครับ ต่อมาก็คือถ้าเด็กเขาเนี่ย เริ่มไม่ดื่มน้ำนะครับเด็กไม่ทานอาหารเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรขนาดนั้นนะ นะครับไม่เป็นอะไรขนาดนั้นเราต้องเน้นให้น้ำเพราะว่าในขณะที่มีไข้เนี่ยร่างกายจะสูญเสียน้ำเยอะเลยทีเดียวนะครับมากกว่าปกติอีกนะฮะดังนั้นเราจึงจำเป็นจะต้องให้เด็กเขาดื่มน้ำเข้าไปทดแทน แต่เวลาที่ป่วยเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ครับว่า ของน้องเขาเนี่ยนะครับเขาจะไม่ค่อยอยากอาหารทั้งๆที่คือเราอยากให้เขาทานอาหารเหมือนผู้ใหญ่เนี่ยนะครับเวลามีไข้เราก็ไม่อยากทานอาหารนะครับ แต่ไม่ทานน้ำไม่ได้เราต้องให้ทานน้ำนะครับถ้าดังนั้นถ้าน้องเขาไม่ค่อยอยากทานอาหารแต่เขาดื่มน้ำได้อันนี้ไม่เป็นไรแต่ถ้าดื่มน้ำไม่ได้ ต้องไปหาหมอนะครับ ถ้าเคยมีโรคประจำตัวต่างๆเช่นมีโรคหัวใจโรคปอดโรคสมองหรือโรคอะไรที่เป็นเรื้อรังพวกนี้ควรจะไปหาหมอ หรือถ้าน้องเขาเคยมีประวัติชักในขณะที่มีไข้ที่เราเรียกว่า febrile seizure นะครับ พวกนี้ควรจะต้องไปหาหมอ นะครับ ถ้าเคยชักมาก่อนควรจะไปนะ เหล่านี้คือสิ่งที่เราควรจะเป็นจะต้องรู้นะครับ ดังนั้น โดยสรุปทบทวนทั้งหมดเนี่ยนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ว่า ไข้เนี่ยหมายความว่า อุณหภูมิสูงกว่าปกติ ไม่มีตัวเลขชัดเจน แล้วก็มีตัวเลขตัวไหนเลยที่บอกว่าเฮ้ยไข้สูง สามสิบเก้า สี่สิบ เราต้อง ลดไข้แล้วนะ ไม่เราไม่ดูที่ตรงนั้นครับ เราดูที่ความทรมานของเด็กหรือไม่ก็ผู้ใหญ่เป็นหลัก นะครับ ถ้าผู้ใหญ่เป็นไข้หรือเด็กเป็นไข้แล้วรู้สึกโอ้ยไม่สบายตัวทรมาน ลดไข้ได้เลย ไม่ต้องสนใจว่าอุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ แล้วถึงแม้ว่าอุณหภูมิจะสูงเช่น สามสิบเก้า องศาโอ้ยมันสูงจังเลย แต่ดูสบายดีก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ หรือถ้านอนอยู่แล้วโอ้โหตัวร้อนจีเลยเขานอนอยู่ แล้วหายใจปกติดีไม่หอบเหนื่อยอะไรนะฮะ พวกเนี้ยไม่ต้องปลุกมากินยา ไม่ต้องปลุกมาเช็ดตัว ไม่มีความจำเป็น ถ้าเขานอนได้ปกติ แต่ถ้าเขาหายใจเร็วด้วยมีไข้ด้วยไปโรงพยาบาลครับนะนี่ไม่ปกติแล้วนะนั้นถ้ามีพวกนี้เราต้องเข้าใจเรื่องอุณหภูมิให้เรียบร้อยซะก่อน ส่วนใหญ่เราจะแยกได้ไม่ยากหรอกครับ ระหว่าง hyperthermia และไข้ ถ้าไข้เนี่ยมันมักจะมีเหตุผลอย่างอื่น เช่นการติดเชื้อ มีหายใจผิดปกติ ไอน้ำมูกไหลนะครับ ท้องเสียพวกนี้มันเป็นไข้ซะส่วนใหญ่ แต่ hyperthermia เนี่ยมักจะชัด เช่นเราเอาเด็กไปทิ้งไว้ในรถนะครับ หรือไปเจอเด็กกลางแจ้ง แล้วน้องเขารู้สึกว่า โอ้สติมันเลือนลางแล้วนะครับ หายใจเร็วนะครับ ตัวแดงตัวร้อนเลยไอ้เนี้ย hyperthermia แล้วนะครับ มันจะมีเหตุผลชัดเจนว่าต้องเจออุณหภูมิสูงๆนี่แหละนะ แล้วสองภาวะนี้รักษาไม่เหมือนกัน ถ้ามีไข้ทรมานเราให้ยา หรือไม่ก็เช็ดตัวได้นะครับอ่าแล้วกรณี hyperthermia เนี่ยเช็ดตัวหรือให้น้ำเกลือเย็นเท่านั้น ซึ่งหมอเขาจะเป็นคนตัดสินใจเองว่าจะต้องทำอะไรนะครับ ในกรณีที่รักษาเองที่บ้านเน้นพาราเซตามอลมากกว่าไอบูโปรเฟน ถ้าจะใช้ไอบูโปรเฟนต้องชัวร์ว่า น้องคนนั้นอ่ะไม่ได้เป็นไข้เลือดออกแน่ๆ แล้วสามารถที่จะดื่มน้ำได้เพียงพอนะครับมิเช่นนั้นเนี่ยเขามีโอกาสที่กินไอบูโปรเฟนเข้าไปแล้วมีอาการไตวายได้นะครับ โดยเฉพาะที่ดื่มน้ำไม่เพียงพอ แล้วบางคนเนี่ยกินเข้าไปแล้วมันกัดกระเพาะมันก็อ้วกได้นะครับ ดังนั้นก็ต้องระวังตรงนี้ นะฮะ ให้แน่นอนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับ ก็คือเราต้องรู้ว่าอาการแค่ไหนถึงจะควรไปหาหมอได้แล้วนะครับ อย่างที่เมื่อกี้บอกถ้ามีโรคประจำตัวนะครับ ถ้ามีไข้นานๆไม่ยอมหายสักทีนะครับ ถ้าอายุต่ำกว่า สาม เดือนเนี่ยต้องไป ถ้าเคยมีประวัติชักมาก่อนต้องไปนะครับ หรือถ้าอาการมันไม่สู้ดีอ่ะ เช่นซึมลงไม่ดื่มน้ำไม่ทานอาหารหายใจเร็วมากขึ้นอ้วกตลอดถ่ายเหลวตลอดแล้วก็กินอะไรไม่ได้เลย อย่างเงี้ยครับ พาไปโรงพยาบาลทันที แล้วคนเหล่านี้นี่แหละ เวลาไปถึงโรงพยาบาล เราควรลดไข้ ลดด้วยยา เราจะไม่เช็ดตัวเพื่อลดไข้ ยามันสามารถลดไข้ได้ดีกว่าการเช็ดตัวนะครับ แล้วการเช็ดตัวจะต้องไม่ทรมาน นะครับ บางทีเอาแค่แปะแผ่นเจลเย็นๆไว้ตรงหัวพอแล้วแค่นั้นก็พอแล้วนะครับหรือรอบหรือใกล้ๆตาจะได้เย็นๆก็พอแล้วไม่มีความจำเป็นจะต้องเช็ดถูจนกระทั่งตัวแดง หรืออะไรขนาดนั้นจนกระทั่งเด็กเขาร้องไห้ขนลุกขนชันสั่นอย่างเงี้ยไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นถ้าทำถ้าทำแล้วเด็กร้องไห้มีสั่นมีขน ขนลุกขนพองเงี้ย ไม่ต้องทำแล้วครับแค่นั้นอ่ะพอแล้วที่เหลือให้เป็นหน้าที่ของยาลดไข้มันทำงานได้ดีกว่าการใช้ ผ้า ไปถูของน้องเขาซะอีกนะครับ โอเควันนี้ก็หวังว่าจะให้ข้อมูลครบถ้วนแล้วก็กระจ่างกับหลายๆคนนะครับมีสรุปมาให้เรียบร้อยนะครับในเรื่องราวของไข้แล้วก็ hyperthermia นั้นผมเคยทำคลิปไปนานแล้วถ้าใครอยากจะรู้รายละเอียดลึกๆว่ามันเป็นยังไงสามารถย้อนกลับไปฟังคลิปนั้นได้นะครับโอเควันนี้ก็เล่าให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับใครมีอะไรสงสัยก็สอบถามมานะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ